ปาดมัน นี่ครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็ตัดตัด โอ้ พี่ครับผม สวัสดีครับ อี พี นี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเนาะพี่วังหันแล้วเนาะ ผมก็มาดอยไม้ครับผมตอนนี้ก็ เข้าไปในป่าแล้วมันหกแต่เนาะแต่ว่าไม่ได้เปิด นอกจากว่าสิมานบ่ครับผม แต่ว่ามันหกขนาดครับผม แต่ว่ามันหกครับผมไปดูรุ่นน้ำกันครับผม เสียวกันนะครับ เผื่อคลิปพี่น้องเผื่อมันมีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมตรงไหนเนาะ นี่อยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ขึ้นด้วยกันครับผมขึ้นด้วยกันครับผม เฮ้ยขึ้นครับผม พาพาพาพี่น้องขึ้นพี่น้อง พี่น้องมันขึ้นครับผมมันขึ้นครับผม โอ้ยครับผมขึ้นครับผมขึ้นครับผม พี่มันขึ้นด้วยกันครับผม โอ้โหพี่น้อง พาพี่น้องใจเย็นพี่น้องใจเย็น โอ้พี่น้องอันนี้ก็หลายคักด้วยกันครับผม ป้าพี่นี่ก็แม่งครับผม เอาละพี่น้องป้าพี่น้องเก็บด้วยเดี๋ยวขอเคลียร์มันนี่ก่อนครับผมเคลียร์ก่อนครับผม ป้ามันนี่ไหม โอ้พี่น้องเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนครับผม นี่ครับผมหัวนี่แม่นไหมครับผม นี่ครับผมหัวนี้เลยครับผม อันนี้ครับผมนี่ก็แม่นครับผม ป้าพี่น้อง พี่ครับผมในป้านี่แม่นหมดเลยครับผมพูดเนี่ย เดี๋ยวจะเคลียร์ก่อนครับจะเคลียร์เบิ่งถ่ายไหมนะครับเนาะ นี่ครับผม แค่เก็บแล้วก็มีภาพแบบนี้ด้วยครับ นี่ครับ แม่เหมือนครับผมพูดนะ นี่ครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็ตัดตัดไม้ออกเนาะตัด เคลียร์ออกสิเก็บครับผมแล้วก็มันโล่งมันเห็นชัดครับผม นี่ครับผม อ๋อพี่น้องเอ้ยงามขนาด เต็มถุงปุ๋ยแล้วมั้งพี่น้องนี่ มาถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วมั้ง โอ้พี่น้องอีพีนี้ก็สุดยอดครับผมพูดไง ครับผมนี่ นี่ครับผม แม่เหมือนครับผมพูดเนี่ยข้างล่างฝั่งนี้ก็มีครับผม นี่ครับผมพูนของนี่ครับผมนี่ พูนหอดพูนก็มี ป๊าดพี่น้องงามขนาด โอเคครับผมเก็บครับผม นี่อู้ ทับเงาขนาดครับผม อือหือ โอ้ย เงาขนาดครับผม อ้าพี่น้อง โอ้งามขนาดครับผม อือหือ อู้ ปลาพี่น้อง สุดยอดครับผม อุ้ย อุ้ยครับผม อือหือ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้พี่น้องดังกึกเลย โอ้เน่นขนาดพี่น้องเอ้ย ดึงออกเลยครับผม นี่ นี่ครับผม โอ้ โอ้ อันนี้มันอยู่ดินแดงๆมันดึงบอกแล้วผมโอ้ดอกก็ง่ายครับผมดูดิ อ๋อพี่น้อง โอ้โหครับครับผม อืมปวกมันกินนะพี่น้อง นี่พี่ ตัวนึงครับผม ดินแดงๆนะมันมัน มันขาดครับผม นี่ครับผม มันนุ่มครับพี่น้องถ้าถ้าเนี่ยมันนุ่มครับผมเนี่ย ยาวขนาดครับผม อุ้ยขาดครับผม อุ้ยยาวขนาด อู้ขาดครับผม โอ้ ป้าดพี่น้องอะ อุ้ยยาวขนาดครับผม อุ้ยปวกกินก็มี โอ้ยพี่น้อง โอ้ยาวขนาดครับผมบุนี่ โอ้คักขนาดครับผม โอ้ คักขนาดเลย โอ้ นี่ครับพี่น้อง อือหือ โอ้ อุ้ยแตกครับผม โอ้ยพี่น้อง อุ้ย อู้ขาดครับผม โอ้ สอนครับผมนี่ โอ้ โอ้ยพี่น้อง อือหือ โอ้ย นี่ครับผม อือหือ โอ้อันนี้เงาขนาดกับมึงอยากกูมูเลย ป้าพี่น้อง โอเค นี่ครับผม อู้ อุ้ยนี่ปวกมันกินแล้วปวกก็กินปวกปวกก็กินเห็ดปวกพี่น้อง อุ้ยงามขนาดครับผม อุ้ย โอ้ย ครับผม อุ้ย โอ้ยาวขนาดครับผมดูดิพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยเอาถุงปุ๋ยใส่ได้มือมีแค่ไหนมีถุงปุ๋ยป๊าดพี่น้อง ลงมาได้ยังไงนี่ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง อุ้ย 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 โอ้ยขาดขาด โอ้ยงามขนาดครับผม อือ นี่โอ้ยคักขนาดครับผม โอ้ยขาดครับผม อู้ อู้ อู้พี่น้องคักขนาดเลย ตื่นเต้นขนาดครับผม ว้าย อุ้ย อุ้ย พาพี่น้องงามขนาดครับผม อือหือเบิ่งดู สอนคักสอนคัก แค่มันอยู่ห่างมองดินแดงๆนะมันดึงง่ายครับผม ถ้ามันอยู่ใกล้ๆดินแดงๆนะ มองมองปวกมันอยู่มันดึงบ่ออกครับอันนี้มันดึงง่ายมันดินดำ นี่ครับผม งามขนาด นี่มันอยู่ห่างดินดำเนี่ยอยู่ห่างดินแดงดึงง่ายครับผม โอ้ยแตกกระตรง นี่ครับผม อ่าพี่น้องเอ้ย กองอยู่นี่เลย อู้ อ่าพี่น้อง อุ้ย ครับผม ป้าพี่น้อง อุ้ย โอ้ อืม อู้ อู้นี่เหี่ยวกับมุงครับผม กักขนาดครับผมโอ้โต อู้ อุ้ย อุ้ยพี่น้องครับผมครับผม ปาด ปาด นี่ครับผม โอ้ขาดครับผม โอ้ อุ้ย โอ้เงาขนาดครับผม โอ้ย ไอ้ต่อมันยังยังบ่กินพวกพี่น้อง เนี่ยยังบ่กิน โอ้มีแต่ มันมีหัวพี่น้องมีแต่ขามัน นี่ครับผมมือนี้ อันบานหมดเลยพี่น้อง พี่ครับผม โอ้ได้หลายพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยได้ผมมีถุงปุ๋ยมากครับตรงนี้ครับผม ปาดพี่น้อง มันคักๆโอ้พี่น้องเอ้ย แกและแกงแซ่บพี่น้อง <laughs> เออฟุกอีหลีใครว่าบ่ได้พี่น้อง โอเคครับผม เหลืออันเดียวพี่น้องอันใหญ่กว่าหมูแล้วนี่ อู้ขาดพี่น้องใหญ่กว่าหมูเลย ไว้ทอดทีหลังใหญ่กว่าหมู ป้าพี่น้องได้แล้ว อู้พี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ย นี่ อู้พี่น้อง เปิด อู้ โอ้เยอะหลายขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ยังน้อยเด้อบางเทื่อหลายกว่านี้เด้อ <laughs> โอ้ตื่นเต้นขนาดครับผม โอ้ย สอนคัก โอเคครับผม คำไม่ได้พี่น้องตอนนี้คำไม่พี่น้อง โอ้พี่น้องได้หลายผมโอ้หนักอึ้งเลยครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องซอยข่อยซอยข่อยแน่พี่น้อง ซอยข่อยแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นขนาด นี่ผม ใส่กระสอบแล้วผมใส่ถุงปุ๋ยแล้วผม โอ้พี่น้องเต็ม แบบหลายเลย <laughs> พี่น้อง โอเคครับผมมื้อนี้ก็เก็บเห็ดนะครับเนาะไปได้ก็มานครับมื้อนี้ฟุกอีหลีครับแล้วก็ยังได้ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะฝากให้กำลังใจด้วยนะครับเด้อช่องวิถีชาวดอยครับผม ขอบคุณอะไรครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับที่มา Subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ และฝากติดตาม อี พี ต่อไปว่ามันสิมานคือมื้อนี้บ่ดิสิไปลุยอีกแต่มื้ออื่นสิไปหาหม้องใหม่จะไปหาเรื่อยๆน่าจะมีแบบนี้ไปว่านะโอเคฝากติดตาม อี พี ไปครับผมสวัสดีครับ พี่น้องใส่ถุงปุ๋ยครับผมเกือบเต็มถุงปุ๋ยพี่น้องไล่ขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องโอเคครับผมมาแล้วมื้อนี้ จะไปแจกเขาพี่น้องไปแจกชาวบ้านแจกหลายคนเด็กหลายครอบครัวอยู่ สักสิบครอบครัวได้อยู่พี่น้องแจกแจกกันไป เนาะโอเคครับผม